กราบสวัสดี FC ทุกท่านครับผม อยู่กับผมเช่นเคยครับหลุนชูโชคทวีทรัพย์ครับ <laughs> บคุณชินกับเสียงภาษาไทยเนาะ สวัสดีครับ สวัสดี FC สุขุสุคนครับผม สวัสดีคนเบิงช่องชูโชคอยู่นะครับผม ปิดงานครับพี่น้องมื้อนี้ถ่ายคลิปตอนจบจักหน่อยหนึ่งนะครับอีกประมาณ1ชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะครับผม กำลังไล่เก็บนะครับรายละเอียดหน่อยหนึ่งนะครับผม อยู่กันนะครับที่อำเภอเมืองนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับผมเมืองบังไฟโกนะครับผมแตงโมหวาน จำได้ซ้ำนี่ <laughs> ผู้ได้จำคำขวัญยโสได้นะครับบอกอย่างเด้อนะครับ สีผ้ายางเบิ้งบรรยากาศรวมๆครับของมื้อนี้นะครับผมว่าเป็นจังใดแน่นะครับผมนี่อันนี้เป็นสไตล์ของลองสวนนะครับ ใหญ่ๆกันเลยทีเดียวลองสวน ข้างบนนะครับผม ล่อกันไป7 เมตรเลยนะครับ เอาแบบว่ารถแล่นข้างในได้นะครับปลูกต้นไม้ได้รถแล่นข้างในได้นำนะครับ พูนเจ้าของสวนเพิ่นกำลังสิปลูกต้นไม้อะเฮ็ดขั้นได้แล้วสัเพิ่นปลูกแล้วคุณ <laughs> คันล้อม4 เมตรครับใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับผมรถสามารถวิ่ง สวนกันได้นะครับถ้ายังไม่ปลูกต้นไม้นี่ หมายถึงรถมอเตอร์ไซค์กับรถมอเตอร์ไซค์สวนกันได้นะครับ <laughs> คัน8 เมตรนะครับสามารถปลูกต้นไม้ได้2ฝั่งเลยนะครับผม4 เมตรปลูกได้2ฝั่งแล้วก็รถยนต์วิ่งได้1คันนะครับผม ตอนนี้ทาง พี่เจ้าของงานกำลังปักหมุดไว้อยู่นะครับผม จะทำการลงต้นไม้แล้วนะครับผมสำหรับจุดแรก ใกล้แล้วใกล้แล้ว เริ่มมีความสวยงามให้เห็น อย่างเด่นชัดแล้วนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูธนาคารน้ำกันเมื่อกี้แปลงนี้เคยถ่ายธนาคารน้ำไว้อยู่นะครับ ลองสวนลองสวนสวยๆนะครับผม นี่ สวยงามครับเก็บน้ำอยู่ดีครับแบบนี้ เนียนเลย เพิ่นเจาะบาดาลแล้วนะครับนี่ ค่าเจาะบาดาล10,000 กว่าบาท 13,000นะครับแถวนี้ ลงท่อให้4 ปลอกนะครับ แนมเห็นบ่บุนี่ เห็นน้ำบ่พี่น้อง โอ้ขาเห็นกระแปลกันเนาะ <laughs> เจาะบาดาลให้แล้วนะครับนี่ตรงนี้สระเป็นรูปเป็นร่างอู้ใหญ่ทีเดียวนะครับผม ถมดินให้สูงเลยนะครับสระบักใหญ่เลย ถมดินให้บักสูง เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งธนาคารน้ำพี่น้อง ฝั่งนี้อยู่ประมาณ4 เมตรนะครับรอบคันสระประมาณ4 เมตรนะครับก็ถือว่ากว้างพอสมควรนะครับเฮ็ดอิหยังได้หลายเลยนะครับย่างอ้อมได้สะดวกสบาย น้ำขึ้นเร็วมากครับนี่ มันเป็นตาน้ำเนาะ จะเห็นได้ว่านะครับ ไอ้ตรงบริเวณข้างนอกน้ำสีโอวัลตินนะครับผมแต่ว่าในสะดือน้ำนี่เราจะเห็นว่าน้ำมันเป็นสีฟ้าเลยนะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง น้ำนี่แบบว่าเป็นสีฟ้าเลย ข้างนอกเป็นโอวัลตินนะครับข้างในเป็นสีฟ้าเลยเดี๋ยวมันก็ใสนะครับมันเป็นน้ำดินเหนียวเป็นสีนะครับ นี่คือการทำธนาคารน้ำผมมีภาพเด็ดๆให้ภาพเลย เห็ดอย่างลำบากเลยพี่น้องแปลงนี้เห็ดผมจกลงไปประมาณ3 เมตรนะครับผมแล้วก็ลงปอกอีก6 ปอกนะครับเหลือแค่นี้นะครับปอก6 ปอก หมุดน้ำใส่กันจนนะครับผมทีมงานเรา <laughs> สู้เต็มที่นะครับเพื่ออยากให้ผลงานมันออกมาดีนะครับผมสู้เต็มที่เลยนะครับอันใดเห็นแล้วนะครับมันสิมีความยั่งยืนกับลูกค้านะครับผมก็สิอยากเฮ็ดตัวนั้นให้เนาะ คือธนาคารน้ำนะครับ บ่อก็จะเป็น step step นะครับผม มี berm ขนาดใหญ่เลย berm 1 เมตรนะครับ berm 1 เมตร ถึงสิมีการสไลด์ลงไปจักหน่อยแต่ berm ก็จะบ่พังนะครับ ประมาณนี้ สระเป็นคล้ายๆรูปหัวใจข้างหนึ่งยาวข้างหนึ่งสั้นนะครับผม เป็นหัวใจที่ไม่ถูกปิดกั้นนะครับสามารถโบยบินซ้ายขวาได้ <laughs> เอาไปเรื่อย <laughs> แปลงนี้นะครับผม จะมี หน้าน้อยเดียวนะครับผม เกือบบ่แม่นหน้านะครับเพราะว่า มีการขยับแบบหน่อยนึงนะครับผม มีการขยับแบบหน่อยนึงนี่ หน้าเหลือส่ำนี้พี่น้อง <laughs> สั่นกระจิ้วเดียวนะครับอยู่ประมาณ1งานนะครับผม เห็ดกินก็คือสิได้อยู่ประมาณสัก4 ถุงปุ๋ย <laughs> เป็นแปลงอินทรีย์นะครับบ่ต้องเป็นต้องเห็ดหลายแล้วส่ำนี้ก็พอแล้วนะครับ มาฟังพี่ก็สิพอหลุมขนมครกนะครับผม ขนมครกเลิกแห้งนะครับประมาณ3 เมตรกว่าเลยนี่ มีเริ่มมีน้ำออกมานะครับดินก็เริ่มแตกลงนะครับผมเจอน้ำเป็นดินเหนียวผสมทรายหน่อยหนึ่งนะครับ มีการหักของขอบดินบ้างนะครับ ปิดงานนะครับผมงานนี้ปิดงานแล้ว มื้อนี้เสียงอาจจะบ่เต็มร้อยนะครับเพราะว่าขับรถมาหลายจังหวัดแห่ง นะครับก็สิเป็นการย่างเว้าเอากับพี่น้องเนาะ ย่างพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศของการเก็บงานจบงานนะครับผม โอ้บ่อนี่น้ำเต็มแล้ว เริ่มใสนะครับนี่ผ่านไปคือขุดวันแรก6 วันผ่านไปนะครับ บ่อเริ่มน้ำใสแล้วนะครับอีกจะข้าวกันน่าจะแบบใสเป็นขาวๆเป็นใสแบบขุ่นๆ เป็นใสแบบขุ่นๆเป็นใสแบบ มันเป็นสีขาวเนาะมันเป็นสีใสเลยนะครับ อู้ขึ้นมาได้แล้ว เจ้าของงานเพิ่นเฮ็ดอีหยังนี่ได้ไปเบิ่งไป survey เบิ่ง เฮ็ดหยังนี่ครับแม่
แม่ วัดระยะห่างของต้นมะพร้าว
อ๋อ เอาห่างกันจักเมตรนี่ครับต้นหนึ่ง
ว่าเอา5 เมตร
อ๋อโอเคพอดี อยู่ในระดับพอดี โอ้ยเฮ็ดบาปลูกสาวแท้ม่อมแม่มหมดผู้บักอย่างงามพามาเกลือขี้ดินคัก
เอาเรือลงหลัก เฮ็ดอันนั้นเพิ่นเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาล
อ๋อเป็นพยาบาล อ๋อ
เลิกงานมื้อนี้วันหยุดแม่ก็เลยให้มา
<laughs>
แม่ก็เลยให้มา
มานี่เด้อพี่น้อง FC พยาบาลมาเฮ็ดหน้าแล้วครับ <laughs> มอมแมมเลยบาดนี้ โอ้แม่ผมลืมเอาสายวัดมาให้แม่ผมว่าแต่แม่เฮ็ดอีหยังเมื่อกี้ดึงเทื่อเดียวแล้วเลยเอานะครับผม
เป็นหยังจังซี่ล่ะ
จังซี่แหละมันจังม่วนนะครับกิจกรรมครอบครัวนะครับ
มันจังมีความสุข
แม่น <laughs> ไปเดี๋ยวย่างเบิ่งไปเรื่อยๆครับผม โอ้ยแม่เราได้ลูกสาวบักอย่างงามนะครับเป็นพยาบาลบ่ฮู้นะครับคนเบิ่งนะครับโสดบ่โสดก็บ่ฮู้ <laughs> หยอกกันม่วนๆนะครับผม ตรงนี้นะครับผมจะเป็นขั้นไว้ย่างนะครับผมรถก็สามารถแล่นได้อยู่แต่ว่าบ่ค่อยกว้างปานใดนะครับ บ่ค่อยกว้างปานใดเป็นขั้นซอยนะครับเป็นขั้นซอย รถก็สิแล่นสามารถใส่ซาเล้งหรือว่าใส่หยังแล่นได้ตามขั้นนี้นะครับ นี่ อีกตรงนึงนะครับที่ทีมงานนะครับผม ทีมงานเฮานะครับ ตอนออกแบบมันค่อนข้างจะกว้างนะครับผม แต่ว่าตอนขุดนะครับ มีการชักร่อง เกินออกมาจากแนวมันนะครับมันต้องเข้าไปอีกประมาณ3 เมตรนะครับผมทำให้พื้นที่ตรงนี้มันหน่อยนะครับผมมันหน่อย รถก็สิเลี้ยวเข้าลำบากแต่ว่าเลี้ยวได้ครับแต่จะเลี้ยวเข้าลำบากในจักหน่อยนะครับตัวนี้ทีมงานเฮาก็ ต้องเก็บไปเป็นข้อปรับปรุงในเหตุการณ์เทื่อต่อไปนะครับ เจ้าเต็มใจครับผมกับ SK 200นะครับผม ซุปเปอร์ อยู่กับช่างเชษนะครับผมช่างเชษชูโชคกำลังเก็บงานครับ ไล่เก็บงานอยู่เลย เหลือนิดเดียวครับเหลือจากตรงนี้จากรถแมคโครไป ถึงตรงโน่นนะครับเรียบร้อยแล้ว ต้องไปเก็บของออกแล้วเพราะว่ารถแมคโครจะได้ทำงานได้ แมคโครเก็บฝั่งนี้ครับฝั่งนู้นคือรถไถนะครับกำลังลูบ กำลังเอารถไถลูบหลังคันนะครับให้มันเนียนให้มันกริบเลยนะครับผมนี่พอลูบเสร็จมันจะเนียนอย่างนี้นะครับ เนียนกริบเลยนะครับ ไล่เก็บไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวอัปเดตกันไว้แค่นี้ก่อนเนาะ นะครับ ฝากติดตามนะครับผลงานทีมงานชูโชคทวีทรัพย์นะครับในทางช่องทางแฟนเพจนะครับหรือว่าทาง YouTube นะครับพิมพ์เข้าไปใน Google ได้นะครับว่าชูโชคทวีทรัพย์นะครับ สิพอแอดมินล้อๆผู้หนึ่ง <laughs> เว้าดู <laughs> ทำทุกงานนะครับเหมือนลูกค้าทุกคนเป็นคนในครอบครัวนะครับทุกงานสำคัญนะครับผมเฮ็ดออกมาให้มันดีที่สุดนะครับ นี่คือสโลแกนของทีมงานเฮานะครับผมงานไหนบ่ดีนะครับกลับไปแก้ใหม่ก่อนนะครับ จังค่อยไปนะครับบ่ต้องฟ้าวนะครับเฮ็ดให้มันแล้วให้มันทั่วก่อน นะครับ ไปแล้วครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ปิดกันไว้เพียงส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ